สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์แมน สืบทายาท วันนี้ขอนำเราทั้งหลายเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมมาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ สิบสี่ ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม
มาระโกบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ถึงยี่สิบสาม
แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนมาอีก ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านทุกคนจงฟังเราและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์ แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละ ที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เมื่อพระองค์เสด็จพ้นจากฝูงชนเข้าไปในบ้านแล้ว พวกสาวกก็ทูลถามพระองค์ถึงคำเปรียบเทียบนั้น พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า แม้แต่พวกท่านก็ยังไม่เข้าใจหรือ พวกท่านไม่เห็นหรือว่าไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์ แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้เข้าไปในใจ แต่ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป เป็นการประกาศว่าอาหารทุกอย่างสะอาด พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละ ที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าจากภายในมนุษย์ หรือจากใจของมนุษย์นั่นแหละ ที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขลา สารพัดความชั่วเหล่านี้มาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
พระธรรมมาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม พระเยซูคริสต์ได้ทรงอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่พวกฟาริสีตำหนิสาวกของพระองค์ นั่นก็คือเรื่องของการเป็นมลทินหรือไม่มลทิน พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกประชาชนและพระองค์ทรงอธิบายให้กับประชาชนฟังว่าสิ่งที่กินเข้าไปซึ่งเป็นอาหารนั้นไม่ได้ทำให้คนเป็นมลทิน แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในของคนตั้นต่างหากที่ทำให้คนเป็นมลทิน พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงเรื่องนี้ให้กับประชาชนฟัง เพราะว่าอาหารมากมายที่กินเข้าไปมีหลักคำสอนหรือมีสิ่งที่เป็นข้อห้ามอยู่เหมือนกันในพระวจนะของพระเจ้าถ้าเราดูในพระธรรมอพยพกันดารวิถีเลวินิติ จะมีอาหารหลายอย่างที่ในพระวจนะของพระเจ้านั้นห้ามไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นมลทิน มีหลายอย่างที่เราแตะต้องไม่ได้เช่นศพ ถ้าเราแตะต้องเราก็กลายเป็น มลทิน ซากศพของสัตว์แล้วก็เป็นมลทินสัตว์บางชนิดที่เรากินไม่ได้ที่พระคัมภีร์ห้าม ใครกินก็เป็นมลทินหรือบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนใครแตะต้องก็เป็นมลทินมีหลายหลายอย่างด้วยกันที่พระคัมภีร์ได้พูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคำสอนต่างๆหลายอย่างจึงค่อนข้างจะให้ความ สำคัญและก็ค่อนข้างจะลงไปในรายละเอียดมากจนกระทั่งกลายเป็นหลักคำสอนที่ตกทอดมา จนกระทั่งมีหลายอย่างที่แตกย่อยละเอียดออกมาจนไม่ใช่อยู่ใน โดยไม่ได้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการล้างมือ มันเป็นรายละเอียดเป็นเรื่องที่ตกทอดและสอนกันมาให้ชนชาติอิสราเอลยึดถือปฏิบัติ แต่ความจริงสิ่งที่กล่าวไว้ว่าเป็นมลทินนั้นก็มีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าแต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังอธิบายให้ฟังนั่นก็คือสิ่งที่กินเข้าไปในร่างกายของเราที่กินได้ในความหมายนั้นนะไม่ใช่หมายความว่าอะไรก็ได้แต่หมายความว่าสิ่งที่พระคัมภีร์อนุญาตแล้วกินได้นั้นไม่ได้ทำให้ตัวเราเป็นมลทิน ด้วยการที่ไม่ล้างมือ เพราะว่าสิ่งที่กินนั้นกินเข้าไปไม่ได้เข้าไปในใจของเราแต่ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายลงในส้วมไป ในที่สุด นี่ก็คือสิ่งที่มันกินเข้าไปแล้วก็สุดท้ายมันก็ออกไปไม่ได้เป็นมลทิน แต่สิ่งที่ออกมาจากข้างในต่างหากล่ะที่ออกมาจากความคิดออกมาจากใจของเรา ที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่านั่นคือมลทินที่แท้จริง และพระเยซูคริสต์ได้อธิบายเรื่องนี้ต่อให้กับเหล่าสาวก เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วสาวกก็ถามถึงเรื่องนี้ให้กับ ถึงเรื่องนี้กับพระเยซูคริสต์ด้วยและพระองค์ทรงอธิบายเพิ่มเติม ให้กับเหล่าสาวกของพระองค์ ความคิดหรือสิ่งที่อยู่ในใจที่ออกมาเนี่ยคือเรื่องอะไรพระองค์อธิบายถึงเรื่องการล่วงประเวณี ว่านั่นคือการลักทรัพย์ การเป็นชู้การโลภการอธรรมการล่อลวงราคะตัณหา การอิจฉาการใส่ร้ายการเย่อหยิ่งความเขลา ทั้งหมดเหล่านี้เป็นเรื่องที่ออกมาจากภายในทั้งนั้นเลยจากความคิดความรู้สึกในใจของเราความคิดของเรา ที่ ไม่มีใครรู้แต่มันอยู่ข้างในและมันออกมาออกมาคือออกมาเป็นคำพูดออกมาเป็นการกระทำและสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นมลทิน จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างแท้จริง คนมักให้ความสนใจกับสิ่งที่เห็น ภายนอก นั้นไม่ว่ายุคใดๆสมัยใดก็ตามแม้กระทั่งปัจจุบันเรามักจะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกเสียมากกว่า แต่พระเจ้าให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรา ภายในความคิดของเราท่าทีความคิด และจิตใจของเรานั้นพระองค์ทรงสนพระทัยเป็นพิเศษ ส่วนรูปร่างรูปกายภายนอก พระองค์ไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่คนกลับกัน เวลาเราจะเลือกใครในบทบาทตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆเรามักจะมองจากรูปร่างภายนอกต้องสูงสง่า ต้องพูดจาฉะฉานต้องเป็นคนมีฐานะดีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ต้องเป็นคนดูแล้วสุภาพ ดูแล้วน่าเชื่อถือ นี่คือสิ่งที่เรามองจากภายนอกยิ่งกว่านั้นรายละเอียดอาจจะต้องขับรถยี่ห้อไหนต้องดูด้วยอาจจะดูว่าแต่งกายเสื้อผ้าแบรนด์เนมไหมดูว่าเครื่องประดับเป็นอย่างไร นั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงคนคนนั้นว่ามีฐานะมีเบื้องหลังมีชีวิตเป็นอย่างไร คนเวลาที่จะเลือกมักจะมองจากสิ่งเหล่านี้ แต่สำหรับพระเจ้า พระองค์มองดูที่ความคิดท่าทีและจิตใจภายในว่าคนคนนั้นเป็นคนอ่อนถ่อมสุภาพไหมคนคนนั้นเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าไหมคนคนนั้นเป็นคนสัตย์ซื่อไหม คนคนนั้นเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นไหมคนคนนั้นเป็นคนที่มีความรักไหม นี่คือสิ่งที่อยู่ภายใน ไม่เห็นภายนอกแต่สิ่งนั้นที่จะแสดงออกมาเมื่อเขาเข้าสู่บทบาทหน้าที่หรือเมื่อเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขาสิ่งเหล่านี้จะถูกสำแดงออกมาทางคำพูดและการกระทำของเขา แต่รูปลักษณ์ที่เราเห็นภายนอกอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีฐานะดีอาจเป็นคนที่จิตใจคับแคบเห็นแก่ตัวก็ได้ คนที่ดู ภายนอกบุคลิกภาพดีแต่อาจเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบไม่อดทนไม่สู้ไม่เสียสละก็ได้ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานด้วยความ สุภาพด้วยความรักด้วยใจกว้างก็ได้ อาจจะความคิดคับแคบก็ได้ นี่เป็นสิ่งที่เรามักจะเห็นจริงในชีวิต ของเราในชีวิตประจำวันในการทำงานร่วมกันในคริสตจักรหรือในองค์กรในหน่วยงานหรือในสังคมของเรามักจะเป็นอย่างนั้น คนบางคนเราเลือกเข้าไปแทนที่จะทำงานอย่างสัตย์ซื่อแต่กลับฉวยโอกาสใช้ช่องทางนั้น ทำประโยชน์ให้กับตนเองและสร้างความเสียหายกับส่วนรวม เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ภายใน พระองค์ไม่ได้ดูจากภายนอกเป็นสำคัญ เพราะเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ ขอให้เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายในใจของเรา นั่นคือเรื่องของความสัตย์ซื่อ เรื่องของความรัก ความอ่อนสุภาพ ความถ่อมใจ ความยุติธรรม ทั้งหมดเหล่านี้ ให้เราใส่ใจ ให้ชีวิตของเรามีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องประดับ เป็นอาภรณ์ เป็นบุคลิกลักษณะชีวิตนิสัยของเรา เราจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ แต่ถ้าเราใส่ใจกับสิ่งที่เป็นรูปลักษณ์สิ่งที่เห็นภายนอก เราอาจจะกลายเป็นคนที่เป็นมลทินก็ได้ในการทำงานของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาพวกเราทุกคน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตา เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หลงทาง เน้นสิ่งที่เห็นภายนอก แต่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าใจถึงสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องและคาดหวังจากข้าพระองค์ทั้งหลาย คือสิ่งที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นความคิด เป็นจิตใจ และเป็นสิ่งที่ถูกสำแดงออกมา เป็นคำพูดและการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะถูกสร้างถูกล้อม เพื่อจะสำแดงชีวิตซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณที่จะปรากฏออกมาจากชีวิตภายในของข้าพระองค์ทั้งหลาย สู่ภายนอกอย่างแท้จริง เพื่อทั้งหมดนี้ จะเป็นที่พอพระทัยและถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน